ค่ะวันนี้พบกับครูแอร์และ
ครูปอค่ะ
และก็ครูสุค่ะ และก็ครู
ครูประวัติศาสตร์ครับ
แล้วก็ห้อง อี พี ค่ะ เราจะไปเข้าสวนค่ะ มีแปลงผักด้วย
ต้องไปแปลงของครูปาล์ม
สวนพริกจ้า
เนี่ยให้หมดเลยนี่ตอมก็จับมา มาดูสิ
อย่าดูสิ
ลูดมาถึงข้างล่างแล้วก็ตอมก็บีบ มันจะหลุด อ่าทำดูอ่ะตอมทำดิ จับมาถึงข้างล่าง
น้ำมามันจะคอแห้งอีกไหมอ่ะ
บีบ อ่าเห็นป่ะ เนี่ย จับมาถึงล่างเห็นไหมสีชนเงี้ยปุ๊บ ก็หลุด
นี่กิจกรรมวันหยุดนะคะ เราพาเด็กๆมาเก็บพริกที่สวนคุณครูแทนแทน
กูเอง <laughs> เด็กๆครับการเก็บพริกไม่ยากนะครับเราแค่เอามือไปจิกแล้วก็ดึงมานะครับแต่คนคิดว่ายาก ก็คือยากครับแต่คนคิดว่าไม่ยาก มันก็ไม่ยาก
ก็อยาก
แต่มันเมื่อยอะค่ะ
แค่ แค่เราเอานิ้วนะครับจับ อ่าลูกพริกขึ้นมานะครับเห็นแหกให้เห็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ลูบไปถึงล่างแล้วก็ดึงปุ๊บมันก็จะหลุดมาง่ายๆนะครับ
มันง่ายกว่าที่คิดอีกค่ะ
แต่ถ้าเรา เออง่ายกว่าที่คิดนะครับแต่ถ้าถ้าคิดมากมันก็ยากมาก
แต่ถ้าเราหิวๆแล้วก็เด็ดพริกเข้ามากินก็ได้อ่ะดูนะคะ
ก็ก็เรื่องของเรื่องก็คือขี้เกียจนะครับไม่ไม่ทำอาหารแล้ว
อ้าย
ธรรมดา พริกนี้ไม่เผ็ดพริกนี้อร่อยเป็นพริกพริกอร่อยเป็นพริกที่หายากมากในประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าชื่อว่าพริก
อ่าชื่อว่าพริกอร่อย พริกหายาก
พอดีกว่า
เราเราไม่ไหวแล้วหักกิ่งนี้ไม่ได้นะครับมันจะเกิดความเสียหาย ต่อครอบครัว แล้วก็
เสียวงตระกูล
สุขภาพ ใครทำอย่างนี้โดนตบ
ใครตก
ก็ก็คนคนทำอ่ะคนทำอ่ะโดนตบ
เมีย
ทางโน้น
<laughs> ใครใครจะตบมันเป็นเรื่องของคนตบ แต่เรา ไม่โดนตบเพราะว่าอันนี้เขาทำไปแล้วโดนตบไปแล้วนะครับ
เราได้อะไรจากนี้นะ เก็บขึ้นมาด้วยนะ